สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยม B นะครับ องค์นี้ สังเกตดูนะครับ มีความคม ดวงตาท่านจะเล็กนะครับ แล้วก็ชายจีวรท่านจะคมมากเลยครับ เนื้อก็จะแห้งนะครับ เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง เนื้อซีดนะครับ สมอายุ 100 กว่าปีขึ้นไปครับ องค์นี้มีความคมเป็นหลักครับ แล้วเรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะมีความแห้งความเหี่ยวนะครับ แล้วก็ด้านข้างครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ พระ 100 กว่าปีนี่จะไม่เหมือนพระรุ่นทั่วๆ ไปนะครับ จะมีความแห้งเป็นหลักครับ นี่ครับ มีข้อชนวนนะครับ ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม B มีความแห้งความเหี่ยวนะครับ สังเกตดูนะครับ ท่านเนื้อจะแห้งมากนะครับ องค์นี้ เนื้อนี่เทียบเท่ากับของคุณยายวันเลยนะครับ คุณยายวันนะครับ องค์นี้ก็คงจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งของคุณยายวันครับ เพราะว่าดูจากเนื้อนี่อายุก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ชายจีวรคมนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ จะคมมากเลยครับ และเป็นพิมพ์นิยม B ที่ค่อนข้างจะหายาก เกศท่านนะครับ เศียรท่านนะครับ ไม่ใช่เกศครับ เศียรท่านนะครับ คล้ายๆ เขาเรียกว่าเศียรบาทนะครับ เศียรบาท แล้วก็ตาคมลึกครับ แล้วดูจากนี่นะครับ ดูจากเส้นฝ่ามือนะครับ เนี่ย นี่ครับ จะไม่ชนกันทีเดียวนะครับ จะเป็นเส้นเล็กๆ ครับ แล้วก็ความเรียวของพิมพ์สังฆาฏินะครับ สังฆาฏิท่านนะครับ จะเรียวแล้วก็ซอกแขนจะลึกนะครับ ซอกแขนจะลึก เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งครับ ของหลวงพ่อเงินครับ ที่ได้รับความนิยมสูงครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ราคาก็เช่าหาก็เขาว่ากันเป็นล้านนะครับ ราคานะครับ องค์นี้ก็มีความแห้งนะครับ ที่ผมดูมานะครับ องค์นี้จะแห้ง มีความแห้งนะครับ ซีด เพราะเนื้อโลหะนี่นะครับ ถ้าจะให้เก่าจริงๆเนี่ยจะต้องแห้งนะครับ แล้วก็ซีดเป็นหลักเลยนะครับ เนื้อโลหะนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมครับ เป็นเนื้อทองผสม ที่มีความแห้งความเหี่ยวเป็นทุนเดิมนะครับ จมูกเป็นลูกชมพู่ครับ ดวงตาจะลึกนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายครับองค์นี้ เราดูด้านล่างเลยครับ นี่ครับ จะมีความสึกหรอนะ คือสึกกร่อนนะครับ ไปตามอายุขัยครับ และยังมีเศษขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้านี่รู้สึกจะถูกล้างไปบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ เศษขี้เบ้าครับ ตามซอกนะครับ ตามซอกแขนนี่ครับ เนื่องจากพระมีอายุเก่านะครับ เศษขี้เบ้าอาจจะหลุดร่อนไปได้นะครับ